หมอชลน่านก็บอกว่าเป็นเรื่อง
น้ำขิงเหรอ
ได้
ธรรมดา
อ๋อโอเคค่ะนั่งมารับน้ำขิง
อะไรที่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นปัจจุบันก็ยังอยู่
ไอเจกลับบ้านแล้ว
และเป็นเรื่องความชอบธรรมที่จะถูกทวงถาม
ไอเจกลับบ้าน
แล้วเราเองก็มีหน้าที่ตอบ
เนเน่กิน
แล้ว
คำถามแต่ต้องดูจังหวะ
เนเน่จะกินไก่เปล่า
แล้วเนเน่ดีใจไหมได้กลับบ้านคะ
เวลาและโอกาสที่เกิดขึ้น ก็จะตอบเป็นจังหวะจังหวะไป เพราะว่า
หลังจากรับเนเน่กลับจากโรงเรียนแล้วเนเน่ก็ขึ้นรถมาดูแต่ทีวีใหญ่เลย ดูแต่การ์ตูน พอมาถึงร้านอาหาร ร้าน ราเมงที่เนเน่ชอบ ก็ยังไม่เปิดเลยก็เลยพามากินไอติมก่อน โอ้แล้วเนเน่จะวิ่งไปไหนคะเนี่ย โอ้ยระวังหมากัดนะวันนี้กัดเร็วมากินก่อน ว้าว ของกินเต็มเลย โอ้ไข่ไง ไข่มันนอนอยู่ใช่ไหมคะ
นายกเป็น
อ๋อมันร้องเพลงเหรอ
ได้
ไหนกินหน่อยสิอร่อยไหม โอ้ เสิร์ฟน้ำเองด้วยนะ
ได้มาม่ากิน
โอเคค่ะ เนเน่จับถ้วยหน่อยสิ
ได้กลับบ้านที่ก่อนนะ
โอเคค่ะ ร้อนเปล่า
ได้มาม่า
อ่ะ นั่งนี้เหรอคะ
ป๊าป๊า
โอเค ให้หมาม่าด้วยเหรอ ขอบคุณนะคะ แค่นี้เหรอ ทำไมน้อยจัง โอ้ยขอบคุณค่ะ
อ่า สองจ้ะ
ของเนเน่ค่ะ
อะไร
เอาเลยเนเน่นั่งดีๆไปเอามาให้ โหอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยเหรอ กินด้วยได้ไหมอ่ะ
ไม่มีเยลลี่
โอ้นี่ไงเยลลี่
ผู้ใหญ่กินไม่ได้
ฮะ อะไรนะผู้ใหญ่กินไม่ได้เหรอ อร่อยทำไมเสียงอ่อยจัง แล้วพี่เขากินด้วยได้เปล่า ไม่ได้ทำไมอ่ะ
ไม่แบ่งเหรอคะ ขอสองลูก